การประเมินผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา ของนายรัชชานนท์ วันเพ็ญ ผู้อำนวยการโรงเรียนริมวังหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนริมวังหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 บุคลากรของโรงเรียนริมวังหนึ่ง ประกอบด้วย นายรัชชานนท์ วันเพ็ญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูผู้สอนจำนวน 4 คน จำแนกเป็น ข้าราชการครู 3 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ช่างไฟฟ้าระดับ 4 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 32 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนริมวังหนึ่ง ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อความร่วมมือในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและการสร้างนวัตกรรม ดำเนินการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ PLC ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน นอกจากนี้ยังส่งเสริมการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำไปสู่การดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ก่อให้เกิดคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. การบริหารจัดการสถานศึกษา นายรัชชานนท์ วันเพ็ญ มุ่งเน้นให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ยึดมั่นในกฎ ระเบียบ และข้อบังคับ สนับสนุน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรม ประชุมเพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนางาน สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV บูรณาการกับกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และขอรับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาให้ผู้เรียนมีโอกาสและมีความเสมอภาคทางการศึกษา 3. การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนริมวังหนึ่ง ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยนวัตกรรม ริมวังหนึ่งทีมโมเดล ในการดำเนินงานตามนโยบาย แผนกลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ให้บรรลุวัตถุประสงค์ นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน เช่น โปรแกรม Canva เพื่อใช้ในการออกแบบ การใช้ Google แปลภาษา เป็นต้น 4. การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายรัชชานนท์ วันเพ็ญ สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และนำคณะครู นักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสา อำนวยความสะดวกและให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างเต็มความสามารถ สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เช่น การทำ MOU พัฒนาผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 การทำ MOU สถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติดและอบายมุขกับโรงเรียนบ้านสันติวัน นำนักเรียนร่วมกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ ณ โรงเรียนพานพิทยาคม เป็นต้น ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับชุมชน เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายรัชชานนท์ วันเพ็ญ ได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รวมถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา โดยการเข้าร่วมพัฒนาตนเองทั้งในระบบออนไลน์และออนไซต์ เช่น การอบรมพัฒนานวัตกรรมสู่ผลงานวิชาการสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา การเข้าร่วมรับฟังรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐ เพื่อรับฟังนโยบายต่างๆ จากหน่วยงานต้นสังกัด และนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายรัชชานนท์ วันเพ็ญ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนริมวังหนึ่ง ดำเนินการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะทักษะการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของโรงเรียนริมวังหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยใช้ริมวังหนึ่งทีมโมเดล โดยดำเนินการ ดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัญหาจากรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 เพื่อสังเคราะห์ความต้องการในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ และสอบถามความต้องการของนักเรียน 2. ประชุมวางแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการกำหนดทิศทางและวิธีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 3. วางแผนดำเนินการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะทักษะการจัดการเรียนรู้ Active Learning 4. ดำเนินการตามแนวทางการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะทักษะการจัดการเรียนรู้ Active Learning 5. นิเทศ ติดตาม ประเมินผล การส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะทักษะการจัดการเรียนรู้ Active Learning ตอนที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายรัชชานนท์ วันเพ็ญ มีความมุ่งมั่นประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน รักษาและเสริมสร้างวินัย โดยยึดหลักปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล กล่าวคือ ยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส และหลักการมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลา และอุทิศตนต่องาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต วิริยะอุตสาหะ กระตือรือร้น ใช้กำลังสติปัญญาในการบริหารงานให้นำไปสู่ความสำเร็จใต้ความร่วมมือ ร่วมใจของผู้ร่วมงาน ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใย ความเอื้ออาทร ต่อครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอในการดำรงชีวิต ยึดหลักในการครองตนตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำรงชีวิตได้ยึดหลักตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่มีอคติต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาค ผลจากการดำเนินงานของโรงเรียนริมวังหนึ่ง ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 CR2X Model และ CR2QS Model ตลอดถึงแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนริมวังหนึ่ง ส่งผลดังนี้ ผลที่เกิดต่อสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ได้แก่ การสร้างหลังคาทางเดิน การติดกล้องวงจรปิดเพื่อรักษาความปลอดภัย ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณโรงเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบ ผลที่เกิดต่อผู้บริหารสถานศึกษา นายรัชชานนท์ วันเพ็ญ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ และได้รับเกียรติบัตร ดังนี้ 1. แต่งตั้งเป็นคณะทำงานโครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล 4 ภูมิภาค ครูรักถิ่น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. คณะกรรมการการประเมินความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนผ่าน DLTV 3. คณะกรรมการการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย CR2QS Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 4. เป็นคณะกรรมการการตัดสินการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี พ.ศ. 2566 ผลที่เกิดต่อครูผู้สอน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ได้พัฒนาและเข้ารับการอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ดังนี้ นางสาวมนทิชา คณะโจทย์ ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา นาย Rewat kankam เป็นผู้ฝึกสอนระดับเหรียญเงิน กิจกรรมประติมากรรม ป.4 ถึง 6 นางสาวจุฑามาศ ศรีจุมปา เป็นผู้ฝึกสอนรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร ป.4 ถึง 6 ผลที่เกิดต่อผู้เรียน ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และการพัฒนาทั้งทางด้านวิชาการและด้านทักษะอาชีพอยู่เสมอ ดังนี้ เด็กชายพีรพัฒน์ นึกชอบ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมเครื่องร่อนยิงยาง เด็กชายอนุพงษ์ สิงห์คำ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมเครื่องร่อนนาน ปล่อยด้วยมือ เด็กหญิงอภิญญา ปัญญาดี ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแปรรูปอาหาร ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมา ณ โอกาสนี้